มองพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว315
ครับ
เสียงอาจารย์มองไง
คือถ้าดูนะครับจากสส ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ณตอนนี้ก่อนต้องยอมรับว่าก็เป็นมีแนวโน้มที่จะจัดตั้งได้นะครับถ้าเป็นรัฐบาลก็จะนะครับมีความเข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะครับแต่จะมีปัญหาอยู่2อย่างก็คือจะแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันยังไง
ครับ
2นะครับจะตอบคำถามสังคมอย่างไรนะครับว่าก่อนหาเสียงได้ประกาศเอาไว้ว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
ครับ
นะครับ3นะท่าทีของสวเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะสนับสนุนแคนดิเดตนะครับของคุณเศรษฐา
ครับ
และก็ไม่เคยเห็นท่าทีของแกนนำเพื่อไทยไปพบ นะครับกับสวเหมือนกับพบกับก้าวไกลซึ่งแสดงว่านะโดยรวมแล้วการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะครับถ้ารวมเสียงให้ได้เกินนะครับ376นั้นนะครับสำหรับผมยังคิดว่ายังยากอยู่ครับ
ครับ อาจารย์ครับแล้วในกรณีเขาบอกว่าไม่มีลุงไม่มีเราแต่ว่าลุงก็บอกเขาไม่มาแต่ส่งลูกน้องมาอาจารย์มองยังไง
อันนี้ มันนี่คือเป็นผมเนี่ยเป็นความเจ้าเล่ห์นะคือแบบนี้ก็คือเป็นการร่วมกันประเมินและก็ดูถูกสังคม ต่ำเกินไปโดยเฉพาะนะครับแกนนำพรรคเพื่อไทย นะครับโดยเฉพาะแกนนำพรรคเพื่อไทยที่พยายามบอกว่าลุงก็มีเฉพาะพรรคไม่มีลุง
ครับ
นะครับและไม่มีทีท่าที่จะแสดงความรับผิดชอบ อันนี้มันสะท้อนถึงนะครับความไม่รับผิดชอบนะครับของแกนนำซึ่งเขาคงจะมาประเมินว่าสังคมคงทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับแล้วก็โบยนะครับไปว่ามันเป็นเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
นะครับจะโกหกนะครับจะตระบัดสัตย์ยังไงก็ได้ประชาชนทำอะไรเขาไม่ได้ครับ
ครับ แล้วอาจารย์มองว่าจะมีเสถียรภาพไหมมองดูแล้วจากที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยมันมองเหมือนกับว่ายังไม่
ไม่มีแน่นอนเพราะอำนาจการต่อรองนะครับของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำนั้นนะครับมันมีสูงจริงแต่อำนาจนะครับมันอยู่ที่พรรคร่วมนะครับในซีก 188ด้วยการต่อรองจะเข้มข้นมากนะครับอย่างเช่นถ้าเราดูนะกระแสข่าววันนี้เมื่อวานว่าตำแหน่งโควต้าทุกอย่างลงตัวแล้วสัดส่วนลงตัวแล้วแต่ปรากฏว่าพอเข้าจริงๆก็ยังไม่ลงตัว
ครับ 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 ครับ
นะครับเนื่องจากพรรคภูมิใจไทยก็ดีพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเขาต้องการต่อรองมากกว่านี้ และถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บมันก็ทำให้เพื่อไทยก็ลำบาก นอกจากเพื่อไทยก็ อาจจะยังไงก็ทำท่าทีอย่างนี้ไปก่อนแต่เวลาโหวตอาจจะดีลแล้วกับก้าวไกลแล้วหักหลังนะฮะแปะไอ้พรรคทั้งหมดนี้ครับ
ครับ
กลับไปตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลได้ฮะ
ครับแล้วอาจารย์ถ้าเกิดมองไปแล้วเนี่ยในกรณีของสวเนี่ยถ้าช่วงนี้ตามที่อาจารย์กล่าวมาว่าเรียกว่ายังไม่ได้มีการเจรจาพูดคุยกันเนี่ยก็อาจจะมีดีลับๆกันอยู่หรือเปล่าระหว่างสองพรรค
ก็อาจก็คือดีลลับๆสองพรรคมีเพราะผมเชื่อว่าเกมนี้มันยังมีการสู้กันอยู่มันยังมีการก็คือพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมคิดว่าเขาโดยเฉพาะพรรคพลเอกประวิตรเนี่ย
ครับ ครับ
เขายังสู้กันอยู่เขาไม่ได้หมอบไม่ได้ถอยเขายังสู้กันจนถึงวินาทีสุดท้ายในการต่อรองตำแหน่งแห่งที่ ให้มันชัดเจนให้มันได้ตามที่เขาต้องการ ซึ่งถ้าต่อรองไม่ได้ผมเชื่อว่านะฮะแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็ไปต่อไม่ได้ เพราะไปต่อไม่ได้นะครับทั้งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งมันจะไหลไปหาพลเอกประวิตรโดยข้ามคุณอนุทินในทันทีครับ
ครับ แล้วอาจารย์ครับเรามองไว้ว่าความปึกแผ่นในที่จะเกิดขึ้นเนี่ยของรัฐบาลผสมโดยที่เรายังไม่กล่าวพรรคก้าวไกลเนี่ยตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ไหม
ยากครับเพราะว่ายากก็คือเกิดคืออยู่ในรัฐบาลผสมอยู่ได้แต่ต่อรองกันแล้วก็เอกภาพจะไม่ค่อยมี เพราะว่าบางครั้งแต่ละพรรคที่มารวมกันเนี่ยมันมาจากกลุ่มทุนที่แตกต่างและกลุ่มทุนเหล่านั้นก็มีความประสงค์ต่อตำแหน่งนะครับอย่างเช่นของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ครับ
กลุ่มทุนที่มันต่างกันระหว่างของภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยมันก็แข่งกัน
ครับ
มันก็บี้กันนอกจากกลุ่มทุนที่เป็นกลุ่มเดียวกันอย่างเช่นเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันก็คุยกันได้ง่ายเพราะมันขึ้นอยู่กับเจ้าของเงินว่าจะต้องจะเลือกใครมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง
ครับ
นะมันก็จะต่อรองกันแบบนี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มทุนนะครับ
ครับ แล้วอาจารย์ครับแล้วในกรณีที่เกิดเพื่อไทยถอยไปสักก้าวหนึ่งยอมประเคนตำแหน่งให้เขาหมดเลยแต่ตัวเองอยากได้เป็นรัฐบาล
ก็
มีโอกาสเป็นได้
มีโอกาสนะก็มีโอกาสเพราะว่าคือเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แค่ทำงานในฐานะนายกคือเพื่อไทยยังมีวาระพิเศษก็คือจำเป็นต้องนะครับนำคุณทักษิณกลับ
ครับ
พอนำคุณทักษิณกลับมันมีความจำเป็นที่ต้องทำให้คุณทักษิณต้องมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นร่างทรงและชี้นิ้วสั่งได้
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นไปได้ว่าในท้ายที่สุดนะถ้าเพื่อไทยต้องการเพียงแค่ร่างทรงคุณทักษิณก็ต้องยอมเพื่อให้นะมีนายกที่คุณทักษิณสามารถชี้นิ้วสั่งได้อย่างคุณเศรษฐาเนี่ยครับ
ท่านครับเรามองในส่วนของกรณีการบริหารประเทศเนี่ยเราคุยที่315เสียงกันเนาะว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดการบริหารประเทศจะเดินหน้า
ครับ
ไปได้ไหม
จริงๆแล้วถ้า315ถ้าไม่มีสวนะมันก็เป็นรัฐบาลโดยตัวเลขกลมๆเนี่ยก็มีเสถียรภาพอยู่ฮะก็มีเสถียรภาพในการบริหารได้อยู่แล้วฝ่ายค้านก็ไม่ได้น้อยเกินไปในการที่จะติดตามตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งถ้าดูจาก500เนี่ยการตั้งรัฐบาลแบบนี้ตั้งได้ดีแต่ปัญหาของเรามันอยู่ที่สวนะที่มันยังมีครับมีความสัมพันธ์นะครับทางอำนาจกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเป็นตัวแปรหลักนะครับ
ครับ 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 แล้วโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่จะผ่านคราวนี้
ขึ้นอยู่กับการต่อรองขึ้นอยู่การต่อรองว่าเพื่อไทยต้องยอมพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ นะครับจนกว่าเขาจะพอใจแม้กระทั่งการเปิดให้นะครับพลเอกประวิตรมามีตำแหน่ง
อืม
นะครับหรือให้ตำแหน่งสำคัญสำคัญที่เขาต้องการ นะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเสี่ยงมากที่เวลาพอไปโหวตแล้วมันจะไม่ผ่านพอไม่ผ่านปั๊บตรงนั้นนะครับ
อืม
เพื่อไทยจะกลับมาหาก้าวไกลยากละ
ครับ
นะครับพรรคก็จะแตกเลย
โอ้โหในส่วนนี้
แล้วตอนนี้ก็มีภาวะความเสี่ยงนะอย่างเช่นตอนนี้ถ้าย้ายข้ามขั้วเรายังไม่เห็นความรับผิดชอบของสสนะครับในกลุ่มของจตุรนต์ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะไม่ยกมือโหวตให้
ครับ
เรายังไม่เห็นความรับผิดชอบของนะครับหัวหน้าพรรคและไม่เห็นความรับผิดชอบของอุ๊งอิ๊งซึ่งอันนี้นะครับปัจจัยเหล่านี้จะทำให้พรรคแตกครับ
ครับ ท่านครับแล้วในกรณีการจัดสรรเก้าอี้ของพรรคร่วมเนี่ยในส่วนนี้ท่านมองแล้วว่าทำไงถึงจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็สามารถที่จะโหวตทั้งนายกแล้วก็ในกรณีของ จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอาจารย์มองไง
คือ โดยหลักแล้วมันต้องให้พรรคร่วมได้เขาตามที่เขาพอใจอย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมก็ต้องให้ภูมิใจไทยสาธารณสุขภูมิใจไทยการท่องเที่ยวกีฬาภูมิใจไทยพาณิชย์ภูมิใจไทย นะครับตามสัดส่วนนะครับ9
อืม
ต่อ 1ก็ต้องให้เขาอย่างพอใจฮะมันไม่มีทางเลือกอื่นหรือต้องให้มหาดไทยแก่นะพลังประชารัฐกลาโหม พลังประชารัฐเกษตรพลังประชารัฐคือต้องให้เขาอย่างพอใจถ้าไม่พอใจเริ่มพลิกได้เลย
ครับ
นอกจากนะที่ผมบอกเพื่อไทยฉลาดถ้าเพื่อไทยฉลาดยอมทำทีว่าจะให้ไปก่อน
ครับ
แล้วไปดิวลับกับก้าวไกลพอเวลาวันโหวตก็ก้าวไกลสวน ยกมือโหวตสนับสนุนด้วยแล้วเวลาตั้งรัฐบาลก็หลอกทิ้งไอ้188นี่ออกเลยทีภูมิใจไทยทีพลังประชารัฐทีภูมิใจสร้างชาติกลับไปตั้งรัฐบาล188อันนี้ครับเพื่อไทยจะกลับมาได้คะแนนนิยมสูงอีกรอบนึง
ครับแล้วส่วนนี้
ซึ่งมันเป็นไปได้ครับ
ท่านครับแล้วมันจะไปโดนด่าทั้งประเทศเลยก็ไปกันนะ
ไม่โดนนะนี่คือการเมืองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนภูมิใจไทยก็เคยทำแบบนี้กับเพื่อไทยในอดีตนะฮะ
ครับ
ไม่มีการโดนด่าเพราะขึ้นอยู่กับว่าใครเชิงใครเกมสูงกว่ากัน
ครับ
นะครับเพราะเราดูนะ เพื่อภูมิผมคิดว่าก้าวไกลเขาก็จะเล่นเกมนี้ด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะก้าวไกลคงประกาศตามที่ปิยบุตรประกาศไปแล้วว่าขอให้ประกาศความเป็นการเป็นฝ่ายค้านอย่างทรนง
อืม ครับ
แต่เชื่อว่าก้าวไกลก็หวังจะเล่นเกมนี้ก็คือหลอกให้188มาช่วยโหวตแล้วขอสำทับเพื่อปิดสวิตช์สวก็คือไม่ต้องไปง้อสวแล้วเอาเพื่อไทยมาตั้งรัฐบาลกับซีกประชาธิปไตยนะผลัก188ให้กลายเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมซึ่งอันนี้ครับจะเป็นเกมที่โหดแต่เพื่อไทยจะได้เสียง ปรบมือจากประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยกว้างขวางเลยนะฮะว่าเล่นกล้าเล่นเกมโหดที่จะทำลายนะฝั่งเผด็จการนะฮะ
ครับอาจารย์แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดผมเป็นบิ๊กป้อมผมก็อย่างนี้ผมขอเป็น ตัวแทนในเรื่องของการเป็นนายกไม่ดีกว่านะครับอาจารย์
ก็คือบิ๊กป้อมจึงไม่ทันอย่างเงี้ยครับคือนี่คือปัญหาคือตอนนี้เพื่อลึกๆเพื่อไทยอาจจะเล่นเกมนี้คือสิ่งที่อันตรายคือ ถ้านะฮะให้ชัวร์ก็คือถ้าฝั่งนี้จะเล่นเกมถ้ากลัวว่าเพื่อไทยจะทรยศเนี่ยก็ต้องจับเพื่อไทยมาทำ MOU ก่อน ว่าถ้าได้รัฐบาลแล้วนะครับ
อืม
จะมีใครบ้างเป็นพรรคร่วม อันนี้ครับมันจะเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานว่าจะไม่ทรยศ
ครับ
แต่ถ้าเพื่อไทยไม่ทำนะครับมีแนวโน้มสูง ว่าเพื่อไทยจะทรยศ8พรรคไอ้ 188 นะครับเพราะอย่างนั้นปั๊บ
อืม ครับ
บิ๊กป้อมอาจจะวางแผนซ้อนเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อไทยได้เป็นแคนดิเดตสักคนหนึ่ง
ครับ
แล้วไหลไปถึงเขาในท้ายที่สุด
ครับ อาจารย์ครับแล้วมองอยู่ในส่วนนี้ก็คือว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเริ่มแจงนโยบายแล้วอ่ะอย่าเรียกว่าการทำงานแล้วเนี่ยแนวโน้มจะเป็นไปได้เลยอย่างกรณีการตั้งสสรหรืออะไรก็แล้วแต่นโยบายต่างๆที่เขาประกาศมาเนี่ย
ครับ ได้ครับทำได้คือบอกว่าคือเขาตั้งเขานโยบายเฉพาะของเขานะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคใหม่เลยนะ
ครับ เออเออครับ
ก็คือเขารู้ว่าเหมือนกับเขารู้ว่านะถ้าบิ๊กป้อมถ้าสวไม่ยกมือให้เขาเขาอยู่กับก้าวไกลได้อยู่
ครับ
ก็คือเขาต้องเอาให้ได้เขาต้องเอาให้ได้เพราะเขาก็ไม่ไว้ใจฝั่งนี้เหมือนกันว่าจะให้สวโหวตให้เขาหรือเปล่า
ครับ
ทุกอย่างนี้เป็นการเดินเกมเพื่อทำให้ดูเหมือนว่าไอ้ฟาก188เอกมีเอกภาพนะ
ครับ
สามัคคีร่วมกันแต่ผมยังไม่ค่อยเชื่อ
ครับ อ๋อในส่วนนี้
ครับ
อาจารย์ครับแล้วจะคิดว่าในส่วนของพรรค พลังประชารัฐเนี่ยตอนเนี้ย คล้ายๆว่าไม่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมทั้งรวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ยอาจารย์มองไง
ไม่ได้ครับไม่ได้ถ้ามาอย่างนี้ก็คือเพื่อไทยจะเสียนะถึงแม้ว่าจะบอกว่าทำได้นะทำได้เป็นมันเหมือนกับจะทำให้พรรคไอ้พยายามหาวิธีการย่อยสลายเอกภาพของรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐแต่พรรคที่เสียหายคือพรรคภูมิไอ้พรรคเพื่อไทยเองนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเองที่ก่อนหน้านี้ก็วิพากษ์วิจารณ์โจมตีว่าพฤติกรรมของสสที่ไม่ทำตามมติพรรคเป็นพวกงูเห่าเป็นพวกที่ทรยศต่อประชาธิปไตยเป็นพวกที่รับใช้เผด็จการแต่ตอนนี้เพื่อไทยกำลังทำพฤติกรรมนะฮะแบบนั้นเองถ้าจะมาเพื่อไทยก็ต้องตรงไปตรงมาให้เขามาทั้งพรรคนะฮะ
อืม ครับ
ให้เขามาทั้งพรรคดีกว่านะฮะ
ตามที่อาจารย์กล่าวเนี่ยผมยังมองไว้ชัดเจนเลยแต่ถ้าหากเกิดในกรณีพรรคเพื่อไทยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเรากางแผนกันเลยนะเก้าอี้รัฐมนตรีทั้งหมดเลยจัดสรรให้บอกให้ชัดเจนมาเลยใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้จะแก้ปัญหาให้กับพรรคเพื่อไทยได้ไหม
ครับ ใช่ครับ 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 ได้เลยครับเนี่ยก็บอกเพื่อไทยเรียนรู้ที่จะทำ MOU กับ8พรรคก่อนหน้านี้
ครับ
คือไม่ใช่แค่บอกว่าใครบ้างทำให้รู้เลยแถลงข่าวกันเลยแล้วก็มีพรรคไหนบ้าง แล้วพรรคแต่ละพรรคจะได้โควต้าอะไรบ้าง
ครับ
สองพรรคแต่ละพรรคมีรัฐบาลมีวาระสำคัญอะไรบ้างที่เป็นวาระสำคัญของแต่ละพรรคอันนี้ครับจะเป็นสัญญาใจที่ทำให้บิ๊กป้อมก็ไม่กล้าบิดพลิ้ว
ครับ
คือมันจะรู้เลยว่าใครจะพลิ้วเขาก็จะไม่กล้าเข้าไปทำ MOU
ครับ
ถูกไหมแต่นี่คือเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าทำเพราะรู้ดีว่าตัวเองอาจจะกลับไปหาซีกหนึ่งก็คือหลอกใช้ซีก188นี้ก่อนคือมันรู้กันหมดเลยฮะ
ครับ ครับ
ก็รู้กัน
เอ๊ะอาจารย์ถ้าเกิดถึงที่สุดแล้วเนี่ยผมก็มองแล้วตามที่อาจารย์เล่าเนี่ยโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้เลยสิ
ก็คือขึ้นอยู่กับการต่อรองอะคือมันระแวงแต่ขึ้นอยู่การต่อรอง
ระแวงกันไประแวงกันมา อืม
ต่อรองต่อรองแล้วก็ในท้ายที่สุดนะมันขึ้นอยู่กับว่าวันหักสุดท้ายเนี่ย
ครับ
พลเอกประวิตรจะพอใจไหม
ครับ
รวมไทยสร้างชาติจะพอใจไหม
ครับ
ถ้าไม่พอใจก็พลิกอีก
โอ้
แล้วก็คราวนี้พลิกก็คือพลิกจนไม่คือแคนดิเดตของเพื่อไทยคือผมเข้าใจว่าพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติหวังจะทำลายเพื่อไทยด้วย
ครับ
ก็คือถ้าเพื่อไทยไม่ได้มันจะเชื่อว่าเพื่อไทยแตกแน่จะมีงูเห่าของเพื่อไทยพร้อมจะสนับสนุนฝั่งพลเอกประวิตรแน่นอน
อืม ครับ
ซึ่งเพื่อไทยเองก็รู้เกมนี้อยู่
ท่านครับแล้วหากพรรคเพื่อไทยโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ได้แล้วทางออกของประเทศควรจะเป็นยังไง
ก็มันต้องเป็นไปตามระดับกติกาก็คือก็ต้องไหลไปหาพรรคอันดับ3อันดับ4 แต่พรรคอันดับ3เขาไม่เอาอยู่แล้วเพราะว่าเขามาอ้างเขาอ้างได้ว่าเขามัดรวมกับไอ้ซี่ของเพื่อไทยไปแล้วก็ต้องไปที่พลเอกประวิตรนะครับ
ครับ อืม ครับท่านครับแล้วเป็นไปได้ไหมเนี่ยเพราะกระแสมามากเหลือเกินว่าถ้าเกิดทางออกของประเทศไม่มีก็ควรจะต้อง เรียกว่าหานายกคนนอก
ถ้านายกคนนอกมีกฎหมายเขียนเอาไว้มันก็มีความเป็นไปได้นะแต่ต้องหานายกคนนอกที่
ครับ
สังคมไว้เนื้อเชื่อใจครับแล้วก็ทำความเข้าใจสังคมได้ว่ามัน
ครับ
deadlock จริงๆมัน
ครับ
deadlock จริงๆนะครับที่จะหาทางออก นะครับแต่อย่างไรเสียผมคิดว่ากลไกในระบบเนี่ยที่มีรายชื่อในตะกร้าเนี่ยมันยังมีทางออกอยู่ถ้าเขาอยากจะออกด้วยกติกาด้วยหลักการนั้นนอกจากชนชั้นนำไม่อยากให้ออกด้วยหลักการที่ควรจะเป็นก็เลยเลือกใช้มาตราพิเศษนะครับนายกคนนอกก็ได้ครับ
ครับ ถ้าเกิดคนนอกแล้วนี่อยากให้อาจารย์มองรัฐบาลมันจะไม่จะเป็นยังไงอยากให้อาจารย์มอง
คือถ้าหมดที่หนทางนะคือมันไปไม่ได้จริงๆถ้าเป็นคนนอกก็คือถ้ามาก็ต้องทำเรื่องสำคัญนะก็คือเพียงแค่ประคับประคองภาพรวมแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ไวที่สุดยุบสภาไม่น่าจะเกินปีครึ่งถึง2
ครับ
ปี
ครับ
นะฮะแล้วก็เดินเกมมาเดินกันใหม่เพราะว่าปัญหาของการเมืองณตอนนี้มันอยู่ที่สวซึ่งสวเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็สวเองก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเลยกับประชาชน นะครับแต่มีส่วนในการกำหนดนายกนะครับว่าใครจะเป็นนายกซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหา นะครับ
อยากให้อาจารย์มองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลคนนอกเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรมันถึงจะแบบลงตัว
คือถ้าเป็นคนนอกจริงๆนะคนคนนั้นจะต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม ครับ
นะครับจากผู้คนในสังคม
ครับ
นะครับอันนี้คือสำคัญเลยคือความไว้เนื้อเชื่อใจสองคนคนนั้นจะต้องมีบัญนีไงมีความตั้งใจจริงมีความตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ปัญหาวิกฤต
แล้ว อืม บารมี อืม ครับ
สามนะต้องมีบารมีที่พี่โตบอกที่ต้องมีบารมีนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือ
ครับ
แล้วก็มีความจริงใจก็นะฮะก็คือมาทำภารกิจให้ชัด
ครับ
แล้วก็ยุบสภาเหมือนกับนะครับกรณีของคุณอานันท์ในยุคก่อนนะครับ
ครับครับขอบคุณท่านมากเลยครับท่าน
ครับพี่โตครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ